สวัสดีค่ะ สไตล์ต้องตานะคะ พามาชมอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย อ่ะดูจากใบค่ะ ดูจากใบนะคะ อันนี้คือหัวเขาที่จะตายแล้วนะ แล้วตอนนี้คือใหญ่มาก อ่ะ คือตอนนี้อยู่ในกระถางของเพื่อน เป็นต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะ เป็นไม้ป่า ที่บ้านอ่ะคือต้องเลี้ยงใส่ถ้วยเล็กๆไว้ มันก็จะหัวเล็กๆ แต่ตอนนี้คือดู ดูค่ะ หัวเล็กนิดเดียว แต่ต้นคือใหญ่ ใบคือใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยจ้า คือใหญ่อลังการมาก ใบสวยมาก เดี๋ยวต้องจะต้องเอา เอามา อันนี้ละ เดี๋ยวเอามาน้องมาใส่กระถางดีๆละ มะยมเงินมะยมทองเนี่ยต้องลองเลี้ยงแบบใส่ดินดู เขาต้องต้นใหญ่แน่เลย เป็นไม้ในป่าค่ะ เป็นไม้ป่ากลุ่มตระกูลนี้ดูสิ ที่บ้านคือไม่ใช่ไม่ได้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือหัวเดียว หัวเดียวนะคะเนี่ย หัวเดียวได้ขนาดนี้เลยดูสิเพื่อนๆ นี่ ต้นเดียวจ้ะ ดูสิ หัวแค่นี้แหละ เป็นมะยมเงินมะยมทองไม้ป่านะคะ เสริมสิริมงคล ชื่อเขาก็เป็นมงคลอยู่แล้ว เลี้ยงมานานแล้วค่ะ ความเป็นมาของหัวนี้ที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือ เขาจะตายต้องก็เลยเอาออกจากกระถางแล้วก็มาวางไว้เขาแบบนี้ก็เลยติดมาเป็นแบบนี้ค่ะ ใหญ่มากเลยจ้า ใบใหญ่มาก เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะ ดูสิ อ๋อ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ